Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เรื่องย่อละคร พิกุล กมลชนกเขมโยธิน แม่ค้าขายขนมท้องแก่ใกล้คลอดมีสามีชื่อเดช ดิลกทองวัฒนา ติดการพนันมากวันหนึ่งเดชเสียพนันจึงบังคับเอาเงินจากพิกุลแต่พิกุลไม่ยอมให้ทั้งคู่จึงทะเลาะกันอย่างรุนแรง เดชพลัดตกบันไดหัวฟาดพื้นพิกุลคิดว่าเดชตายแล้วจึงหนีเข้ากรุงเทพมหานคร คืนเดียวกันการุณกิจจากร ศตวรรษดุลยวิจิตร นักธุรกิจผู้ร่ำรวยขับรถพาลดา อุทุมพร ศิลอพันธ์ ภรรยาท้องแก่กลับกรุงเทพมหานครระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุชนกับรถประจำทางที่พิกุลนั่งมา ทำให้พิกุลและลดาปวดท้องคลอดลูกกระทันหัน พอพิกุลฟื้นขึ้นมาก็ได้ยินว่าตำรวจกำลังมาที่โรงพยาบาล ทำให้พิกุลกลัวความผิดเพราะคิดว่าตำรวจจะมาจับตนเรื่องที่ฆ่าเดช พิกุลจึงพาลูกหนีเธอวิ่งชนป้ายชื่อเด็กหล่นสลับกัน ด้วยความรีบพิกุลเลยอุ้มลูกสาวของลดาไปสวนลดาพอฟื้นขึ้นมาก็รู้สึกถูกชะตากับนวลน้อยพยาบาลอาวุโส จึงชวนให้นวลน้อยมาช่วยเธอเลี้ยงลูกที่บ้าน หลังจากนั้นลดาและการุณก็พาลูกของพิกุลกลับกรุงเทพมหานครโดยไม่รู้เลยว่าลูกที่แท้จริงของเธอถูกพิกุลนำตัวไปแล้ว 18 ปีต่อมาพิกุลมาขายขนมอยู่ในกรุงเทพมหานครน้ำเพชร วิววรรณรทสนธิไชย ลูกสาวของลดาเป็นเด็กดีรักและกตัญญูต่อแม่มากต่างกับแก้วเก้า แอรินยุกตทัต ลูกสาวของพิกุลที่ถูกย่าสอจี โฉมฉาย ฉัตรวิไล แม่ของการุณตามใจจนเอาแต่ใจตัวเอง หลังจากการุณเสียชีวิตลดากับการ ต้นชยธรเศรษฐจินดา ลูกชายคนโตของการุณก็เข้ามารับช่วงดูแลกิจการโรงแรมต่อโดยมีชีวิน สนส่งไพศาล ลูกชายของคุณหญิงชนิกา ต้อมนหทัยพิจิตรา ซึ่งเป็นเพื่อนของการเข้ามาช่วยบริหารโรงแรมด้วยเขาคือคนที่ทุกคนหวังว่าจะเป็นคู่ครองของแก้วเก้า วันหนึ่งพิกุลและน้ำเพชรไปขายของที่ไซต์งานก่อสร้าง ส่วนลดาและการไปตรวจอาคารที่กำลังก่อสร้าง จู่ๆก็มีโจรสวมโม่งคลุมหน้าเข้ามาปล้นชิงทรัพย์และทำร้ายลดา น้ำเพชรเข้ามาช่วยจึงโดนแทงบาดเจ็บ พิกุลรีบเข้ามาช่วยลูกโจรเห็นพิกุลถึงกับชะงัก เพราะภายใต้โม่งคลุมหน้าคือเดชที่รอดชีวิตมาได้เมื่อเดชรู้ว่าน้ำเพชรคือลูกก็ตกใจ การรีบนำน้ำเพชรส่งโรงพยาบาลน้ำเพชรเสียเลือดมากพิกุลจึงอาสาให้เลือดกับลูกแต่ปรากฏว่ากรุ๊ปเลือดของเธอไม่ตรงกับน้ำเพชรทำให้พิกุลรู้ทันทีว่าเธอต้องหยิบลูกผิดลดาซาบซึ้งในบุญคุณของน้ำเพชรมากจึงตอบแทนบุญคุณให้พิกุลกับน้ำเพชรเข้าไปทำงานที่บ้านพิกุลดีใจที่ได้พบแก้วเก้าส่วนชีวินมาที่บ้านพอเห็นน้ำเพชรก็ชอบแต่พอเห็นว่าการก็ชอบน้ำเพชรเขาจึงพยายามหักห้ามใจแต่ท่าทีของชีวินที่มีต่อน้ำเพชรก็ทำให้แก้วเก้าหึงหวงและจ้องหาเรื่องน้ำเพชรตลอดและทุกครั้งที่มีเรื่องพิกุลก็มักจะเข้าข้างแก้วเก้าเสมอ ทำให้น้ำเพชรน้อยใจผิดกับคนในบ้านที่เริ่มชอบน้ำเพชร ทำให้แก้วเก้าโมโหผลักน้ำเพชรตกน้ำ โชคดีที่ชีวินมาช่วยไว้ทัน ชีวินเริ่มระอากับความไร้กาจของแก้วเก้า จึงคิดตีตัวออกห่างทำให้แก้วเก้าไม่พอใจคิดวางแผนกำจัดน้ำเพชรพอแก้วเก้ารู้ว่าชนก นิวชัยพล ภูพาร์ตน้องชายของชีวินเป็นหนี้พนันหลายแสน จึงจ้างให้ชนกมาข่มขืนน้ำเพชรแต่ชนกไม่ทำการและชีวินรู้เรื่องจึงตามไปช่วย ด้วยความเข้าใจผิดสามหนุ่มจึงชกต่อยกันอุตลุดทำให้กานต์ล้มหมดสติชีวินพากานต์ส่งโรงพยาบาลผลตรวจออกมาพบว่ากานต์มีเนื้องอกในสมองแต่ชีวินไม่บอกให้กานต์รู้ชีวินรู้ว่ากานต์รักน้ำเพชรมากเขาจึงบังคับให้น้ำเพชรดูแลเอาใจใส่กานต์ ตรงกันข้ามกับพิกุลที่รู้ความจริงว่ากานต์กับน้ำเพชรเป็นพี่น้องกัน พิกุลเลยขอร้องให้ลดาช่วยขัดขวาง แต่กลายเป็นว่าลดาเอ็นดูน้ำเพชร พิกุลเลยได้แต่กลุ้มใจย่าสอจีรู้เรื่องก็โกรธมากที่กานต์เลือกน้ำเพชรจึงทำพินัยกรรมยกสมบัติทั้งหมดให้กับแก้วเก้า ส่วนชีวินบอกให้น้ำเพชรทำดีกับกานต์ แต่ก็เสียใจเองไม่ได้พอแก้วเก้าคาดคั้นจะแต่งงานชีวินจึงตอบตกลงทันทีก่อนวันมั่นชนกแอบมาแบล็กเมลแก้วเก้าเรื่องที่เธอจ้างให้เขาข่มขืนน้ำเพชร ชนกต้องการให้แก้วเก้ายกเลิกการมั่นกับชีวิน และแต่งงานกับตนแทน แก้วเก้าตกที่นั่งลำบากไม่รู้จะทำอย่างไร บังเอิญเดชเข้ามาได้ยินแผนการแบล็กเมลของชนกพอดี จึงเจ็บแค้นแทนน้ำเพชรเดชเลยจับตัวแก้วเก้าไปเพื่อแก้แค้นพอพิกุลรู้เข้าก็ตกใจรีบตามไปหาทั้งคู่จนเจอ ก่อนที่เดชจะข่มขืนแก้วเก้าพิกุลเข้ามาห้ามเดชไว้ทันแล้วตัดสินใจบอกความจริงว่าแก้วเก้าคือลูกสาวของเธอกับเดช เดชตะลึง พอแก้วเก้าหลุดออกมาได้ก็ฉวยโอกาสทำร้ายเดชจนตายทำให้พิกุลตกใจที่เห็นลูกฆ่าพ่อ แต่แก้วเก้าไม่ยอมรับความจริงว่าเธอเป็นลูกของพิกุล แถมยังขู่พิกุลไม่ให้พูดเรื่องนี้อีกไม่เช่นนั้นเธอจะทำร้ายน้ำเพชรหลังการตายของเดช ตำรวจสงสัยน้ำเพชรเพราะเลือดที่อยู่ในที่เกิดเหตุเป็นสายเลือดเดียวกับเดชพิกุลกับแก้วเก้าเริ่มกลัวนวลน้อยที่สังเกตพฤติกรรมของพิกุลมาตั้งแต่ต้น แอบไปได้ยินว่าเดชเป็นพ่อของแก้วเก้า เธอจึงเริ่มสงสัยว่าน้ำเพชรคงเป็นลูกของลดา นวลน้อยแอบบอกข้อสงสัยของตนกับย่าสอจี แต่ไม่ทันพูดจบพิกุลกับแก้วเก้าก็มาได้ยินเข้า แก้วเก้าขัดขวางนวลน้อยไม่ให้ไปหาย่าสอจี จนพลั้งมือฆ่านวลน้อยตายพิกุลกับแก้วเก้าช่วยกันเอาศพนวลน้อยไปทิ้ง ชนกแอบเห็นเลยตามไปดูแต่เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่แก้วเก้าเอาไปทิ้งคืออะไร ขณะเดียวกันย่าสอจีก็เริ่มสงสัยสิ่งที่นวลน้อยพูด จึงพยายามหาทางพิสูจน์ว่าแก้วเก้าเป็นสายเลือดของลดาจริงหรือไม่ หลังจากชนกรู้ความลับของแก้วเก้ามากขึ้น เขาก็ไปข่มขู่เธอจนแก้วเก้าทนไม่ไหวยอมตกเป็นของชนก ส่วนย่าสอจีพอรู้ความจริงว่าแก้วเก้าไม่ใช่ลูกของลดา เธอก็เรียกทนายมาเปลี่ยนแปลงพินัยกรรม แก้วเก้ารู้ทันจึงพยายามขัดขวาง ทำให้ย่าสอจีหกล้มจนเป็นอัมพาตพูดไม่ได้ น้ำเพชรกับลดาช่วยกันพยาบาลย่าสอจี โดยมีแก้วเก้าขัดขวางไม่ให้ย่าสอจีบอกความลับให้ลดารู้ แต่ในที่สุดน้ำเพชรก็ได้รู้ความจริงเรื่องชาติกำเนิดของแก้วเก้าจนได้ ทำให้เธอรู้ว่าเธอเองไม่ใช่ลูกของพิกุล น้ำเพชรจึงเข้าใจเรื่องทั้งหมดว่าทำไมแก้วเก้าถึงต้องทำร้ายย่าสอจี และทำไมพิกุลจึงต้องปกป้องแก้วเก้า พิกุลตกใจที่น้ำเพชรรู้ความจริง แต่ขอร้องไม่ให้เปิดเผยเพราะกลัวแก้วเก้าจะทำอันตรายน้ำเพชร ชนกขอร้องให้ชีวินหลีกทางให้เขา ทำให้ชีวินลังเลเรื่องการแต่งงานกับแก้วเก้า แก้วเก้าเข้าใจว่าน้ำเพชรเป็นตัวการจึงขับรถชนน้ำเพชร ชีวินดูแลน้ำเพชรอย่างดีการจึงรู้ว่าทั้งคู่รักกันการเสียใจมากส่วนชีวินกลัวการเสียใจจึงรีบปฏิเสธและยืนยันว่าตัวเองกำลังจะแต่งงานกับแก้วเก้า วันแต่งงานชนกจับได้ว่าแก้วเก้าขับรถชนน้ำเพชร เขารีบมาบอกชีวินให้ยกเลิกงานแต่งงาน ชีวินไม่รู้จะทำยังไง ทำให้พิกุลคิดว่าเธอทำผิดที่ปกป้องลูก พิกุลจึงตัดสินใจจะหยุดปัญหานี้ด้วยตัวเธอเอง เธอเข้าไปในงานแต่งงานของแก้วเก้าเพื่อพูดความจริง น้ำเพชรเป็นห่วงแม่รีบตามไปด้วย แก้วเก้าโกรธจนคลั่งจับน้ำเพชรเป็นตัวประกันหนีไปสุดท้ายเรื่องราวชีวิตของน้ำเพชรจะลงเอยเช่นไร ติดตามค้นหาคำตอบได้ในละคร แก้วล้อมเพชร